เคยสงสัยกันไหมคะว่า เออ ทัศนคติของเราเนี่ยมันส่งผลกับเรื่องเงินเงินทองทองได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ว่าการปรับจูนเข้าในตัวเราเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับการดึงดูดความมั่งคั่งได้ เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเหมือนรายการ affirmation หรือข้อความยืนยัน สิบ ข้อนะคะ ที่เน้นเรื่องการปรับเอ่อที่เขาเรียกว่าพลังงานหรือคลื่นความถี่ของเรา ให้มันไปตรงกับความอุดมสมบูรณ์ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาแกะดูกันค่ะ ว่าแนวคิดพวกนี้คืออะไรกันแน่ แล้วมันมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ลองมาเจาะลึกความเชื่อมโยงระหว่างความคิด ความรู้สึกกับเรื่องเงินในมุมมองนี้กันนะคะ แนวคิดแรกเลยที่เห็นชัดๆ คือเรื่องพลังงานกับคลื่นความถี่ มีข้อความอย่าง ฉันคือสนามพลังที่เงินรัก หรือความสุขของฉันคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง ฟังดูเหมือนว่าพลังงานส่วนตัวเรานี่เป็นแม่เหล็กเลยนะคะ ตามเนื้อหานี้เนี่ยมันทำงานยังไงหรอคะ
ประเด็นหลักๆ ที่เนื้อหานี้นำเสนอนะครับ คือเรื่องของการปรับคลื่นความถี่ส่วนบุคคล ซึ่งเอ่อเขาเชื่อมโยงกับสภาวะอารมณ์ข้างในเรา เช่น ความสุข ความรู้สึกเต็มเปี่ยม ให้มันไปสอดคล้องกับสนามพลังของเงิน สิ่งที่เขาเรียกว่า quantum field นะครับ ตามที่เนื้อหากล่าวอ้างนะ เขาบอกว่ามันตอบสนองต่อสภาวะภายในของเรานี่แหละ เป็นอันดับแรกเลย
อ๋อ ค่ะ
หมายความว่าความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวส่งสัญญาณที่เอ่อสำคัญกว่าการกระทำภายนอกในเบื้องต้นนะครับ
น่าคิดมาก ๆ ค่ะ ถ้าสภาวะภายในมันสำคัญขนาดนั้น แล้วเรื่องทัศนคติเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ล่ะคะ อย่างข้อความที่ว่า ความมั่งคั่งมีอยู่แล้วทุกที่ ฉันแค่เปิดรับมัน หรือสิ่งที่ฉันใส่ใจเท่ากับสิ่งที่ขยาย มันต่างจากที่เราเคยคิดว่าต้องออกไปไล่ล่าเงินยังไงคะ แล้วที่พูดถึงการบังคับเส้นเวลา อันนี้คืออะไรคะ
คือมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะ จากที่เราเคยรู้สึกว่าต้องวิ่งตามเงินตลอดเวลา มาเป็นการเปิดรับหรือการรับรู้สิ่งดีๆ ที่มันมีอยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว แนวคิดนี้อาจจะคล้ายๆกับหลักจิตวิทยาเรื่อง selective attention หรือ confirmation bias นะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือพอเราเพ่งเล็งไปที่ความอุดมสมบูรณ์ เราก็จะเริ่มสังเกตเห็นโอกาส หรือสิ่งดีๆ ที่เมื่อก่อนเราอาจจะมองไม่เห็นมากขึ้น ส่วนคำว่าการบังคับเส้นเวลาที่เนื้อหาเขาใช้เนี่ย ดูเหมือนจะหมายถึงการใช้พลังความตั้งใจ การโฟกัสแบบเข้มข้นมากๆ ไปที่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ อย่างเช่นความมั่งคั่ง จนเหมือนกับว่าเรากำลังดึงความเป็นจริงอันนั้นให้เข้ามาหาตัวเราเร็วขึ้น อะไรทำนองนั้นครับ
ฟังดูเหมือนต้องใช้พลังความตั้งใจสูงเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เอ๊ะ ก็มีประเด็นเรื่องการอนุญาตกับการปล่อยวางการควบคุมด้วย อย่างเช่น ฉันคือแม่เหล็กดูดเงินด้วยความถี่ของการอนุญาต หรือเมื่อฉันไม่พยายามควบคุม เงินจะปรากฏในแบบเหนือความคาดหมาย เออสองแนวคิดนี้มันไปด้วยกันได้ยังไงคะ ระหว่างการโฟกัสมากๆ กับการปล่อยวางคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ การอนุญาตในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการปล่อยวางเอ่อความพยายามที่มันตึงเครียดเกินไป หรือความคาดหวังที่มันกดดันในผลลัพธ์ เขาเชื่อว่าการลดแรงต้านภายในตรงนี้เอง ที่จะเปิดช่องให้สิ่งที่เขาเรียกว่าพลังงานควอนตัมเนี่ยมันทำงานได้อิสระมากขึ้น
อืม
ซึ่งอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันเหนือความคาดหมายของเราได้ หรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ การลดความกังวลลง อาจจะทำให้ใจเราเปิดกว้างพอที่จะเห็น และก็รับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องของการปล่อยวางความตึงเครียด ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ทีนี้มาถึงเรื่องคุณค่าในตัวเองบ้างค่ะ มีข้อความอย่าง ความเป็นตัวฉันคือเครื่องรับสัญญาณความมั่งคั่ง หรือฉันมีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์ และเงินเห็นค่านี้ อันนี้มันเชื่อมโยงกับเงินโดยตรงเลยนะคะ ดูเหมือนจะให้บุคลิกกับเงินด้วยซ้ำในข้อ เจ็ด ที่บอกว่า ความมั่นใจของฉันคือรหัสพลังที่เงินจดจำได้
ใช่เลยครับ จุดนี้เป็นอีกแกนหลักที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือเนื้อหาไม่ได้แค่บอกให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเฉยๆนะครับ แต่เขาเสนอว่าเงินเนี่ยซึ่งถูกทำให้คล้ายๆมีชีวิตจิตใจในบางข้อความ ถูกดึงดูดเข้าหาคุณค่าในตนเองที่แท้จริง
อืม
และความมั่นใจที่ไม่ต้องพยายามสร้าง ไม่ใช่การพยายามสร้างภาพหรือพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น นี่คือความแตกต่างที่สำคัญเลยครับ มันคือการยอมรับคุณค่าที่มีอยู่แล้วในตัวเราแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเนื้อหาเขาก็อ้างว่าไอ้สภาวะแบบนี้แหละ ที่เงินเนี่ยเขารับรู้และตอบสนองครับ
ฟังดูแล้วมันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ สุดท้ายค่ะ มีเรื่องของการให้ ที่บอกว่าทุกครั้งที่ฉันให้ ฉันเปิดประตูใหม่ให้เงินเข้า การให้เนี่ยมันมาเกี่ยวกับการดึงดูดเงินในมุมมองแบบควอนตัมที่ว่านี้ได้ยังไงคะ
ครับเนื้อหาวางกรอบเรื่องการให้ไว้ในเชิงพลังงานเหมือนกันครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการทำบุญทำทานตามปกติทั่วไปนะ แต่เป็นการให้ที่มาจากความรู้สึกเต็มเปี่ยมข้างใน ซึ่งถูกมองว่าเป็นนกลไกในการขยายศักยภาพ หรือช่องทางในการรับของเราเองให้กว้างขึ้น
อ๋อ
คล้ายๆกับการสร้างการไหลเวียนของพลังงานนะครับ พอเราให้จากความรู้สึกดีๆ มันก็เหมือนเปิดทางให้สิ่งดีๆ รวมถึงเงินไหลเข้ามาหาเราได้มากขึ้น
สรุปแล้วนะคะ เท่าที่ฟังมาแก่นของเคล็ดลับทั้ง สิบ ข้อนี้เนี่ยดูเหมือนจะชี้ไปทางเดียวกันเลย ว่าการดึงดูดความมั่งคั่ง มันเป็นเรื่องข้างในล้วนๆเลยนะคะเนี่ยคือการจัดการสภาวะภายใน ทั้งพลังงาน โฟกัส ทัศนคติ ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ การอนุญาต ปล่อยวาง การรับรู้คุณค่าในตัวเอง แล้วก็เรื่องอารมณ์อย่างความสุขเป็นหลักเลย
ใช่ครับ
มันเหมือนเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินจากที่เคยเน้นแต่กลยุทธ์ภายนอก มาเป็นการปรับจูนคลื่นความถี่ภายใน ให้เข้ากับสิ่งที่เนื้อหาเรียกว่า สนามพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดเหล่านี้มันชวนให้เรากลับมาสำรวจความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เรามีต่อเงิน แล้วก็ต่อคุณค่าในตัวเองด้วยนะครับสำหรับข้อคิดทิ้งท้ายที่อยากฝากให้ลองไปคิดตามกันดูนะครับ ก็คือ ถ้าสมมติว่าคลื่นความถี่ภายในของเราเนี่ยมันมีผลต่อความเป็นจริงทางการเงินอย่างที่เนื้อหานี้เขาเสนอจริง ๆ แล้วแล้วก็ การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ในสภาวะอารมณ์ หรือมุมมองของเราในแต่ละวัน จะสามารถเปิดการรับรู้ถึงโอกาสหรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เราเคยมองข้ามไปได้มากน้อยแค่ไหนกัน
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่น่าลองไปสังเกตในชีวิตประจำวันดูนะครับ